นี่นะครับ วันนี้เรามาถ่ายกันอีกวันหนึ่ง วันที่ 4 เดือน 11 ปี 2554 ณ บริเวณหน้าบ้าน
ออกไปด้วย
ครับ สังเกตได้ ว่ารองเท้าบูท ขนาดยาวถึงหัวเข่า เกือบจะเอาไม่ไหวแล้ว นี่ นั่งห่วงยางสนุกเลยคนนี้
เอาไป
สังเกตว่าน้ำนี่ดำมาก
มาเป็นปีเลย
มันไม่ น่าชื่นชมเท่าไหร่ ดำเมี่ยงมีเศษ ดำๆอะไรไม่รู้ตะกอนขี้ไข่เต็มไปหมด
สนุกนะ
นี่ แต่ในความทุกข์ย่อมมีความสุข <laughs> มีเด็กที่ไม่รู้อีโหน่อีเหน่เล่นน้ำสบายใจ น้ำท่วมชอบ นะครับ ก็เรียกได้ว่า เงียบเหงามากกรมทหาร31นั้นกันน้ำได้อย่างดี ดูในกล้องอาจจะไม่เห็น แต่เรียกได้ว่าในกรมทหารยังแห้งเพราะได้มีการกั้นอย่างแน่นหนา ผมจะไม่เดินออกไปหน้าปากซอยอีกครั้ง เพราะถ้าเกิดน้ำซัดจากรถพัดเข้ามา เปียกแน่นอน เพราะคลื่นที่มากับรถตอนนี้สูงมาก สามารถซัดขึ้นถึงเอวได้เลย และมีโอกาสทำให้ผมล้มและโทรศัพท์ก็จะพัง แต่ ก็นะ ตอนนี้ต้องอดทน ไปไหนไม่ได้ สังเกตว่ากระสอบทรายที่กั้นไว้ น้ำได้มา เผชิญหน้ากับ คันกั้นน้ำ แล้ว แต่ยังกั้นไว้ได้อยู่ และยังไม่ซึมเข้าบ้าน เราเห็นจุดบกพร่อง ตรงนี้ เกิดการปริออกมา ซึ่งถ้าจะไม่ดี ต้องทำการซ่อมนะครับ สวัสดีครับ